วันนี้ทุกคนดิฉันมีประสบการณ์นะคะ ที่จะมาเล่าอะไรให้ฟังค่ะ ด้วยความที่ช่วงนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน้ำหนักตัวมันเยอะขึ้นมากๆนะคะ เอาง่ายๆก็คืออ้วนบวมลงพุงแบบหนักมากจริงๆ จะบอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อก่อนอะน้ำหนักประมาณช่วงปีที่แล้วอะไรเงี้ยประมาณ 49 เว้ยทุกคน พอมาปีเนี้ยอ่ะผ่านมาประมาณปีนิดๆ แกขึ้นมา 10 โล นะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือจะ 60 แล้วทุกคนดิฉันก็ตกใจมากๆในน้ำหนักตัวของดิฉันนะคะ ซึ่งในเรื่องของการกินเนี่ยดิฉันเองเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เป็นคนที่กินเยอะนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่เลือกของดีเท่าไหร่ อันนี้นะคะก็เอามาแชร์ให้ฟังนะว่าระวังกันไว้นะคะ สาวๆที่ชอบตามใจปากแบบดิฉัน เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่านะคะ ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้กินเยอะแยะ ไม่ได้ชอบบุฟเฟ่ต์แต่ว่าชอบกินหมูกรอบ แกของทอดหมูกรอบต่างๆคือดีมากนะคะ แล้วก็ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ขวัญก็ได้มีไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ที่สมิติเวชเนาะก็ซื้อแพ็กเกจที่มันเป็นแพ็กเกจที่อัลตราซาวด์นู่นนี่นั่นตรวจอุจจาระปัสสาวะคือตรวจทุกสิ่ง แต่ว่าไม่ได้แบบ full option ขนาด 3-4 หมื่นนะก็ประมาณ 14,500 ประมาณนี้ ซึ่งไอ้เจ้าแผนเนี้ยก็ตรวจออกมาแล้วก็รู้เลยว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีความผิดปกติในเรื่องของน้ำตาลที่มันเกินไปนะคะแล้วก็มีในเรื่องของไขมันที่โอเวอร์ไขมันดีไขมันเลวไขมันดีโอเคมีเยอะ แต่ไขมันเลวก็มีเยอะเช่นกัน ดังนั้นนะคะ ก็ ตอนนั้นยังไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเว้ยทุกคน และดิฉันเองก็ไม่ได้คิดว่าจะปรับเปลี่ยนอะไรมากมาย คิดนิดนึงแหละ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเริ่มลงมือทำเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมแกแล้วมันมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้ฉันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการกินไปเลยอย่างสิ้นเชิง น้องเบย์อ่ะเดินเยอะดิมานี่มาหาแม่มา แล้วทีนี้ทุกคนมันก็มีสัญญาณบางอย่างมาเตือนดิฉันนะคะ ด้วยการที่ เมื่อประมาณวันที่ไม่กี่วันมาเนี้ยประมาณ 2-3 วันมาเนี้ยเนาะอยู่ๆอ่ะขวัญก็แบบหายใจแล้วมัน เขาเรียกว่าตรงลิ้นปี่อ่ะมันแน่นเว้ยมันแบบรู้สึกแน่นๆแล้วมันก็เหมือนจุกๆเสียดๆบอกไม่ถูกนะคะ ก็คิดว่าไม่ได้เป็นอะไรมากเนาะก็เลยแบบก็ปล่อยไปไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็ยังไปกินข้าวยังเป็นอะไรแต่ตอนกินข้าวเสร็จก็รู้สึกแล้วนะว่าเอ้ยมันจุกว่ะมันเจ็บอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ซีเรียสก็ตามนั้นกลับมาบ้านก็ว่าไปนอนเล่นโทรศัพท์นู่นนี่นั่นก็นอนไป ตื่นมาอีกเช้าอีกวันหนึ่งเธอมันเป็นอีกแล้วเว้ย อาการเดิมเลยแล้วทั้งวันแล้ววันนั้นก็คือต้องมีพบลูกค้าด้วยนะคะมีการนัดลูกค้าด้วย แล้วเราก็แบบเราไม่อยากเลื่อนนัดลูกค้าอะไรเงี้ยก็เลยเฮ้ย ทำไงดีวะ แต่ก็ต้องแบบว่าอดทนที่จะแบบว่าไปหาลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาหมอตอนเย็นแต่แกระหว่างนั้นก็คือวันนั้นคือฉันท้องเสีย4รอบพระเจ้าคือฉันแบบว่าแต่เสียที่บ้านนะก่อนที่จะแบบว่าก่อนจะไปหาลูกค้าช่วงบ่ายอะไรเงี้ยก็คือท้องเสียอยู่ที่บ้านแล้วทีเนี้ยก็ระหว่างทางก่อนไปถึงลูกค้าก็ปวดท้องอีกก็เลยซื้อถ่านกินโอเคก็หายไปไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ฉันก็แบบไม่ไหวแล้วว่าวันนี้ยังไม่หายหายใจแล้วก็แบบ อย่างเงี้ยแล้วมันจะจุกบริเวณลิ้นปี่อ่ะก็เลยต้องแบบไปหาหมอก็คือไปที่เดิมสมิติเวชที่เราตรวจสุขภาพเนาะทีเนี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะคุณหมอก็เช็คคร่าวๆนะคะเพราะว่าด้วยความที่เราไปประมาณทุ่มครึ่งสมิติเวชเนี่ยถ้าเกินทุ่มครึ่งเนี่ยจะไม่ใช่หมอเฉพาะทางแหละเขาก็จะเป็นคุณหมอที่แบบเป็นฉุกเฉินอะในแผนกฉุกเฉินแบบเนี้ยนะอ่ะพอขวัญไปปุ๊บ คุณหมอก็ตรวจจับนู่นนี่นั่นคือเขาประเมินช่วงแรกอะเบื้องต้นอะเขาบอกว่าเอ๊ะมันจะเหมือนเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นนิ่วอันเนี้ยไม่แน่ใจนะปวดตรงซี่ชายโครงตรงนี้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่เท่าไหร่นะคะแต่ก็บอกว่าจริงๆแล้วก่อนจริงๆเขาจะให้ไปส่งไปอัลตราซาวด์ด้วยแหละแต่ทีเนี้ยขวัญบอกว่าเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยก็เพิ่งมาตรวจสุขภาพที่สมิติเวชเนี่ยแหละแล้วทีเนี้ย ผลตรวจสุขภาพออกมาก็มีปัญหาในเรื่องของไขมันเกินแล้วก็ น้ำตาลเกินแต่ตรงอื่นยังไม่มีปัญหาอะไรประมาณนี้คุณหมอก็เลยไปเช็คข้อมูล report จากผลตรวจสุขภาพก็โอเคก็ไม่มีปัญหาแสดงว่าเรื่องนิ่วเนี่ยตัดไปได้ไส้ติ่งแตกอะไรพวกนี้ตัดไปได้ ก็มีอันเดียวที่น่าสงสัยก็คือในเรื่องของกรดไหลย้อนซึ่งฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยเว้ยว่า กรดไหลย้อนมันจะเกิดกับฉันหรอวะไม่เคยคิดมาก่อนไม่เคยนึกมาก่อนว่าตัวเองจะต้องได้เป็นกรดไหลย้อนแบบนี้สุดท้ายค่ะก็คุณหมอก็ให้ยาเป็นพวกยาอะไรมาสารพัดที่เกี่ยวกับเรื่องแบบเรื่องกระเพาะเรื่องแบบว่าการหลั่งกรดอะไรแบบยับยั้งการหลั่งกรดอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการหาคุณหมอประมาณ 3,000 กว่าบาทแต่ว่าขวัญก็ใช้เป็นประกันสุขภาพตัวของขวัญนะก็คือหมอจ่ายได้ตามจริงหมดเลยก็เลยโอเครอบนั้นก็โดนไป 3,000 กว่าบาทก็ไม่ได้ติดอะไร ทีนี้ก็กินยาต่างๆใช่ไหมแล้วฉันก็รู้สึกว่า มันยังไม่หายนะ <laughs> มันก็ยังไม่หายดีฉันก็เลยไปนั่งดูข้อมูลว่าเอ๊ะกรดไหลย้อนมันต้องยังไงแล้วแกรู้ปะ การเป็นกรดไหลย้อนน่ะมัน เฮ้ยมันห้ามกินหลายอย่างมากคือขวัญไม่เคยรู้มาก่อนเลยทุกคนว่า1ของทอดของมันห้ามกิน แอลกอฮอล์ห้ามกินอยู่แล้วใช่ไหมน้ำอัดลมห้ามกินของเปรี้ยวห้ามกินของเผ็ดห้ามกินขวัญเองไม่กินเผ็ดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าของรสจัดนิดนึงเนี้ยยำเยิมอะไรเงี้ยก็ห้ามกิน คือแบบเธอช่วยด้วยแล้วมันเป็นของทุกอย่างที่ฉันแบบชอบกินหมดเลยอ่ะ มันเลยแบบเฮ้ยตายแล้วเสมือนว่าเราต้องได้กินคลีนเลยอ่ะ มันก็เลยเป็นจังหวะ จะเรียกว่าวิกฤตโอกาสในวิกฤตวิกฤตในโอกาสวะ <laughs> ที่แบบ สุดท้ายแล้วฉันอยากจะลดน้ำหนักอยู่นะคะอยากจะลดความอ้วนอยากจะลดสัดส่วนแต่มันยังลดไม่ได้สักทียังไม่มีแรงจูงใจในการที่จะลดได้อะไรแบบเนี้ย คือตอนนี้ฉันเจอแล้วเว้ยคือฉันต้องลดได้เพราะว่า ฉันกินไม่ได้ กินไม่ได้เพราะว่าอะไรมันจุกพอฉันกินอะไรไปที่แบบมันเป็นของแสลงที่กรดไหลย้อนจะไม่สามารถกินได้อะ มันจะกินไปแค่นิดเดียวเว้ยมันยังไม่ทันจะอิ่มเลยนะแต่มันจุกมันแบบตีขึ้นมาจุกตรงลิ้นปี่แล้วมันแบบ แกมันทรมานอ่ะมันเลยทำให้โอเคต่อไปนี้นะคะ เราจะมาลดน้ำหนักนะคะจากการที่เรามีภาวะกรดไหลย้อนนะคะเผื่อว่าใครนะคะเป็นคล้ายๆกันนะเดี๋ยวเราจะ ไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวใน EP หน้าเดี๋ยวขวัญจะพาไปดูช้อปปิ้งของที่เรา ต้องเอามาทำเองนะ ทำกับข้าวเองก็แล้วกันนะคะ จะได้แบบว่า safe safe หน่อยนะคะ หรือถ้าไม่เป็นการทำอาหารเองก็อาจจะต้องดูว่าเราจะต้องกินอะไรได้บ้างนะคะสำหรับการเป็นกรดไหลย้อนและสามารถลดน้ำหนักไปในตัวนะคะ ก็คืออาจจะต้องมีโปรตีนมีอะไรมากขึ้น ห้ามกินผักสด อุ้ยลืม ฉันช่วงนี้ฉันบ้ากินผักปั่นมาก ผักผลไม้ปั่นอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมื้อเย็นจะลดน้ำหนักอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ผักสดก็ไม่ให้กินเพราะมันเป็นการเพิ่มแก๊ส เพิ่มอะไรในอาหารในกระเพาะเธอต้องกินผักต้มอะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นมันค่อนข้างกินได้จำกัดมากๆ แล้วทีเนี้ยเราจะลดน้ำหนักด้วย มันก็อาจจะเป็น mission หนึ่งที่ไม่ง่ายสำหรับขวัญ แล้วก็ไม่ง่ายสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนแล้วอยากจะลดน้ำหนักเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะ เผื่อใครกำลังเป็นอยู่หรือใครมีเทคนิคอะไรที่ทำอยู่แล้วตัวเองเป็นกรดไหลย้อนแล้วลดน้ำหนักได้หรืออะไรอ่ะ ฝากแชร์นิดนึงนะ เพราะว่าขวัญเองก็เอาตรงๆเป็นมือใหม่ทางด้านกรดไหลย้อนมากๆเลยจริงๆ เพราะไม่รู้ ว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ก็หาข้อมูลมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวทีเนี้ยจะพาไปช้อปปิ้ง ของกินนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำอาหารกินเองนะคะ โอเค ก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์นะคะ พิมพ์อะไรให้กำลังใจ Subscribe Follow กันไว้นะคะ จะได้มาแชร์เทคนิคดีๆให้กันละกันนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะ ถ้าใครเป็นกรดไหลย้อนอยู่นะคะ ก็ช่วยนะคะ แนะนำขวัญนิดนึง เพราะขวัญเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันต้องทำยังไงวะ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อน เดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งใน EP ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย